รอดค่ะ Tik mai saat ni supaya dia satu pilok lah. ใครบอก นี่boleh pakai เลิศค่ะ ลูขึ้นฟีดบ่อยมาก ฉันว่าสนับ pakai อยู่ tapi ฉันไม่มั่นใจกับผิวสีหน้าของตัวเอง Nampak dia mau pakai สว่าง saja มา เดี๋ยวฉันจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านให้ว่าสีผิวแบบนี้จะรอดหรือไม่ สวัสดีค่ะ ชื่อนิฟ้านะคะ ปี 2 เรียนมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เป็นคนผิวแทนแล้วก็หน้ามันง่ายมาก
เคสนี้ได้สาวผิวแทน ตัวแทนของหมู่บ้านเลยจ้า น้องนิฟาคนดังใน TikTok น้องน่ารัก friendly มากๆ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่สนใจก็มักจะถามกันเยอะมาก ว่าหนูผิวสองสีใช้ได้ไหมคะ ผิวไม่ขาวใช้ได้ไหมคะ งั้นเรามาดูน้องนิฟาแต่งหน้าไปพร้อมๆกันค่ะ 3 in 1 ในขวดเดียวกันแดดได้จริงถึง 50 เท่า เพราะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกทากันแดดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วที่สำคัญมันมีบำรุงในตัวด้วยนะ ให้ความปกปิดและหน้า bright ขึ้นทันที ส่วนเนื้อครีมเป็นสีชมพูอ่อนๆ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะรอดกับสีผิวสองสีไหม เพราะเนื้อกันแดดเป็นนวัตกรรมเนื้อกันแดดเปลี่ยนสีที่เข้ากับอุณหภูมิของใบหน้า ทาแล้วแต่งหน้าให้เสร็จ เนื้อครีมจะเซ็ตไปกับผิวหน้า finish look จะได้สีผิวที่ไม่วอกไม่ลอยค่ะ ว้าวมาก
รู้สึกว่าแบบเบามาก ปกติขนมปากกาเซรั่มรองพื้นกันแดด อันนี้ตัวเดียวจบรอดค่ะ Tik mai saat ni supaya dia satu pilok lah. ใครบอก นี่boleh pakai เลิศค่ะ
I think I take my whiskey neat, my coffee black and my bed at 3. You're too sweet for me. You're too sweet for me. I take my whiskey neat.